สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำหมูกรอบในวันฝนตกกันนะครับทำยังไงดีถ้าเราอยากกินหมูกรอบแต่ฝนดันตกนะครับจะตากก็ไม่ได้จะต้มก็ไม่ดีนะครับวันนี้ Daddy เลยเอาวิธีการทำหมูกรอบในวันฝนตกโดยที่ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องต้มให้ยุ่งยากนะครับวิธีนี้ทำง่ายแค่2ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้หมูกรอบที่หนังกรอบเนื้อนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดทำได้อีกหลายเมนูเลยนะครับทั้งผัดกะเพราผัดคะน้าคั่วพริกเกลือ ข้าวผัดหมูกรอบหรือว่าแค่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็อร่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นหมู3ชั้น1กิโลล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นเกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันพืชสำหรับทอดประมาณ1ขวดครับ แล้วก็หม้ออบลมร้อนครับวันนี้เราจะใช้วิธีการอบแทนการตากแดดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาจิ้มหนังหมูกันก่อนนะครับวิธีนี้เราจะไม่ใช้การต้มนะครับส่วนใหญ่เขาจะไปต้มก่อนแล้วถึงจะมาจิ้มหนังหมูนะครับวันนี้เราจะไม่ต้มเราก็เลยจะจิ้มหนังหมูก่อนเลยนะครับเราจะจิ้มให้ทั่วเลยนะครับใช้มีดปลายแหลมหรือใช้ส้อมก็ได้นะครับถ้ามีดปลายแหลมเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าหมูมันยังไม่สุกนะครับมันค่อนข้างจะเหนียวใช้มีดปลายแหลมนะครับจิ้มให้ทั่วเลยนะครับให้ยิ่งมีรูพรุนมากๆยิ่งดีนะครับจะทำให้หนังมันกรอบง่ายขึ้นนะครับ พอจิ้มทั่วจนทั้งแผ่นแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาบั้งหมูตามรอยที่เราอยากจะหั่นนะครับเพื่อนๆจะบั้งเป็นแนวขวางก็ได้หรือเป็นแนวยาวก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับวันนี้เราจะบั้งเป็นแนวขวางนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับบั้งไปให้ถึงชั้นของเนื้อเลยนะครับ นี่นะครับพอเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทาเกลือครับเกลือเนี่ยวิธีการทาเกลือของ daddy นะครับจะเอามาโรยบนมือก่อนนะครับแล้วก็ถู มันจะได้ทั่วถึงแล้วมันก็จะไม่หนาเกินไปด้วยนะครับทาเกลือบนมือนะครับแล้วก็ถูๆไปให้ทั่ว ตัวเนื้อหมูเลยนะครับ แล้วเราก็ทาตามร่องที่เราบั้งไว้ด้วยนะครับ ความเค็มมันก็จะได้แทรกซึมเข้าไปในซอก ในรอยที่เราบั้งไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับแบบนี้ก็จะทำให้ทาได้ทั่วแล้วความเค็มมันจะเค็มพอดีไม่เค็มจนมากเกินไปนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำไปใส่เตาอบนะครับแล้วก็ อบที่อุณหภูมิ200องศาใช้เวลาอบประมาณทั้งหมดนะครับประมาณ1ชั่วโมง15นาทีครับแต่ขั้นแรกเราจะอบ1ชั่วโมงก่อนนะครับ พอเราอบครบ1ชั่วโมงนะครับเราจะมาเคาะหนังหมูก่อนนะครับ เคาะดูว่าหนังหมูเนี่ยมันกรอบทุกชิ้นหรือยังนะครับถ้าเคาะไปแล้วมันยังมีส่วนที่มันยังไม่กรอบนะครับเราจะต้องอบต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีนะครับ แบบนี้นะครับด้านล่างเนี่ยคือสุกแล้วนะครับแต่เราต้องการให้หนังหมูเนี่ยมันกรอบทั่วทุกชิ้นนะครับเห็นไหมฮะมันยังมีบางส่วนที่มันยังนิ่มอยู่นะครับเราจะต้องอบต่อใช้อุณหภูมิ200องศาอบต่ออีกประมาณ15นาทีครับ พอครบ15นาทีแล้วนะเราลองมาเคาะอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงหนังหมูเนี่ยมันจะกรอบทั้งหมดเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้นะครับเราจะเก็บไว้แบบนี้ข้ามคืนนะครับเราเก็บไว้1คืนนะครับพอครบ1คืนแล้วนะครับเราก็เอาออกมาทอดได้เลยครับ อันนี้ก็คือหมูกรอบที่เราเก็บไว้ข้ามคืนนะครับจะสังเกตว่าหนังเนี่ยมันนิ่มลงแล้วก็มีน้ำมันฉ่ำๆบริเวณหนังด้วยนะครับคล้ายๆกับวิธีการทำแคบหมูของทางภาคเหนือนะครับที่เขาจะแช่น้ำมันไว้1คืนนะครับเวลาเราเอามาทอดเนี่ยมันก็จะฟูกรอบน่าทานมากๆเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับวิธีการดูว่าน้ำมันเนี่ยร้อนหรือยังนะครับสังเกตจากเปลวของน้ำมันนะครับมันจะพุ่งขึ้นตรงๆนะครับแสดงว่าน้ำมันของเราเนี่ยร้อนแล้วก็พร้อมทอดได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำหมูลงไปทอดได้เลยนะครับเราจะเอาด้านหนังลงทอดก่อนนะครับ เวลาเราทอดนะครับเราอาจจะช่วยยกตัวหมูนะครับให้มันลอยขึ้นนะครับหนังมันจะได้ฟูได้เต็มที่นะครับ เวลาทอดเนี่ยสูตรนี้น้ำมันไม่กระเด็นนะครับเพราะว่าเราอบมาค่อนข้างแห้งแล้วนะครับน้ำในตัวหมูเนี่ยออกไปเกือบจะหมดแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเราทอดเนี่ยทอดง่ายน้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะครับ พอหนังหมูเนี่ยฟูได้เต็มที่แล้วนะครับเราก็จะกลับด้านทอดอีกด้านหนึ่งนะครับเวลาเราจะกลับด้านนะครับเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับแล้วเราก็ทอดตัวด้านที่เป็นเนื้อนะครับให้มันเหลืองกรอบเลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนด้านเนื้อกรอบนะครับพอด้านเนื้อกรอบดีแล้วเราจะกลับเอาด้านหนังลงไปทอดอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้หนังเนี่ยมันเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับ วิธีการนี้มันจะทำให้หนังเนี่ยกรอบนานนะครับแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยกขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาหั่นหมูกรอบกันนะครับสังเกตนะครับเราเคาะเคาะเคาะดูเนี่ยหนังหมูเนี่ยจะกรอบมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะเราหั่นตอนร้อนๆเลยนะครับสังเกตว่าหนังเนี่ยแทบไม่มีน้ำมันติดเลยนะครับ นี่นะครับฟังเสียงความกรอบของหนังนะครับ เราหั่นเราบั้งไว้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับแล้วเวลาเราตัดเนี่ยมันก็จะตัดง่ายนะครับ ถ้าใครไม่บั้งไว้ก่อนตอนแรกนะครับเวลาเรามาสับเนี่ยความกรอบของหนังหมูนะครับมันจะทำให้หมูเนี่ยแตกนะครับ เวลาเราบั้งเป็นชิ้นแบบนี้เวลาเรามาสับมันก็จะสับง่ายนะครับนี่นะครับสังเกตความนุ่มด้านในของเนื้อนะครับ หนังนี่ยังกรอบนะครับด้านนอกที่โดนน้ำมันเนี่ยมันจะมีความกรอบนะครับเนื้อด้านในมันก็จะมีความนุ่มความฉ่ำแล้วก็หอมมากๆเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาสับกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับเวลาเราสับเป็นชิ้นนะครับ นี่นะฮะ น่าทานมากๆเลยนะครับแค่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็อร่อยแล้วนะครับทานกับเครื่องดื่มเย็นๆนี่เข้ากันมากๆเลยนะครับหรือใครจะเอาไปต่อยอดทำเป็นเมนูอื่นๆก็ได้นะครับ หมูกรอบนี้สามารถทำไปอีกได้หลายเมนูเลยนะครับเฉพาะหมูกรอบมันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับไปทำกับเมนูอะไรมันก็อร่อยนะครับ โอ้โหแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วนะครับว่ามันกรอบอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับสูตรนี้ไม่ต้องง้อแดดไม่ต้องต้มนะครับให้เสียเวลาไม่ต้องทาน้ำส้มสายชูไม่ต้องทาอะไรให้มันวุ่นวายนะครับแค่เราไปอบแล้วก็มาทอดเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้หมูกรอบที่กรอบอร่อยแล้วก็มีความนุ่มความฉ่ำข้างในเนื้อด้วยนะครับ ทำง่ายๆแล้วก็รับรองว่าออกมาเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆลองกลับไปทำทานกันดูนะครับต่อไปนี้ฝนตกเราก็ทานหมูกรอบได้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวไปทานหมูกรอบอร่อยๆก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ